สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้ อยู่ที่อ้อดออดิโอสาขาสองนะครับพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเช้านี้นะครับ วันนี้นัดลูกค้าไว้นะครับ แต่เช้านะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้เบิ่งครับของอยู่ร้านมีอย่างแน่ครับพี่น้องครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อ่านี่นะครับผมนี่คือบรรยากาศสาขาสองนะครับของอ้อดออดิโอ ยังเมื่อเช้าครับผมวันนี้ เช้าวันศุกร์นะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนที่จะมุ่งหน้าเข้าขอนแก่นนะครับนี่ที่เขาขอนแก่น นี่นะครับถนนจะเข้าขอนแก่นนะครับ ส่วนฝั่งทางพุ่นจะมุ่งหน้าเข้าเชียงยืนนะครับพี่น้องครับ คือบรรยากาศรอบๆครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวพายางเข้ามาเบิ้งในร้านกันแล้วกันครับมีหยังแน่ นี่นะครับของมีหลายนะครับพี่น้องครับมักแบบใดมาเลือกเอาครับอันนี้เป็นแบรนด์ของคาเทียนะครับ คาเทียนะครับพี่น้องครับอันนี้จะเป็นพวกตู้รถเก๋ง ตู้รถรีโวนะครับตู้ใต้เบาะนะครับ นี่วีโก้ก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็นดีแม็ก ตัวเก่า ออนิวดีแม็กออนิวนะครับตู้ตอนเดียวก็มีครับพี่น้องครับ ตู้ตอนเดียวสิบสองนิ้วพิงหลังนะครับ ส่วนโซนนี้จะเป็นของ ทั่วไปนะครับเป็นแบรนด์ทั่วไปนะครับ ข้างบนจะเป็นของพวกมาทาดอครับพี่น้องครับ สิ่งของ โซนนี้จะเป็นโซนสายนะครับ พวกพัดลมฟิวมีครบเซตนะครับ นี่อันนี้เป็นตัววัดโวลต์ นี่สิ่งของแล้วครับนี่มิกสิบสองโวลต์ก็มีนะพี่น้องครับนี่มิกสิบสองโวลต์ สามารถเปิดในรถได้เลยไม่ต้องใช้ตัวแปลงไฟ ปีเจ็ดแบนวิทยุนะครับมีครบเซตนะครับมีซับสิบสองนิ้วโหดๆเลยครับผม นี่ อันนี้ก็มารีวิวบรรยากาศ คร่าวๆนะครับอันนี้เป็นชุดคาราโอเกะนะครับ นี่เป็นชุดคาราโอเกะนะครับพี่น้องครับ นี่เอาไปทะลองเพลงครับ ทีมงานมากอะพอได้เปิดต้อนรับทีมงานครับ แต่ว่าผู้ใดอยากได้ก็ปล่อยครับ สี่พันห้า พร้อมดอกครับ นี่ นี่เป็นชุดคาราโอเกะนิ่มๆครับด้านหลัง นี่เรามารีวิวให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับคือว่าอยู่สาขานี่สิเน้น เน้นเน้นขายทรงส่วนใหญ่ครับ บ่ค่อย บ่ค่อยได้ติดตั้งปานใดครับ เพราะว่าสร้างสิอยู่สาขาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาข่าวๆบ้าง ติดถนนติดถนนเส้นเชียงยืนขอนแก่นนะครับ ขาเข้าขอนแก่นนะครับอยู่ฝั่งขาเข้าขอนแก่น ครับนี่ ส่วนที่ด้านข้างครับมีพื้นที่ใส่สอยอยู่ครับ พื้นที่ใส่สอยด้านข้างนะครับพี่น้องครับ อ่ะเดี๋ยวจังไหนผมมารีวิวให้เบิ่งใหม่อีกครับมือรุ่นนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม นี่
ในขอนแก่นมีอยู่
ฮะ
ในขอนแก่นมีอยู่
ไม่แน่ใจต้องเบิ่งครับนี่ก็ของรถเก๋ง นี่ก็พวกดอกกลางมิกจะมีเลยฉันสนใจ มิกสิบสองวน เสียบร้องเพลงได้เลย
จะมีมีแบบเสียงเสียงกลางแจ้งเนาะ
ว่าแล้วใส่ในรถด้วยนั่น
ว่า
เสียบในรถได้เลยนั่นน่ะ เสียบไฟรถด้วยน่ะ
มันมีมันมีเสียงเสียงกลางแจ้งเรียนอยู่
อ๋อต้นกลางแจ้งก็มี <laughs> เทอร์โบใบละสี่พันห้าพร้อมดอกมือสอง
ห้องกับ ผมบีวีเนาะแฝดอะ
อ๋อจะเล่นวีวี
แฝดไหม นะ
สิบแปดเนี่ย
โอ้แฝด พูดหนัก
โอ้ตัวแฟนหามสองคนแล้ว
หนัก เมาเรานี่ตกไฟฟ้ากันแล้ว
<laughs> ตอนไปม้วนนี่แหละที่
ผมไปได้เลยยกไปได้
เห็นเห็นว่าตัวร่างก็ใส่ล้อนี่โอ้ใส่ขาหลังพอดีเลย
หนักเลยเจ้าเบิ่งเนี่ยน้อยๆนึง
เดี๋ยวนะครับลูกค้ามาหาตัวนอนครับ พอดีตื่นแล้วเลยพ่อมีมีแต่ตู่ตื่น
เบิ่งนี่นี่เจ็บเพียบยังไงนี่บ่ นี่
เออ
มันต้องแบบมาใส่แบบตั้งเสียก็ได้นะของ
แต่นี้มันเลื่อนมากไปเลย
บ่
อ๋อมันตายตัวเลยติดบ้านนี่
เนี่ย
อ๋อต้องได้แปลง เออสั่งกับสั่งตู้นอนแหละ มันตีเอามันก็ใช้เวลาอีก <laughs> แล้วไง นั่นแหละ